อนาจารเรื่องลามกหรือล้อเลียนบุคคลอื่นนะคะเป็นเรื่องที่มีคติมีอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้ว่าอันไหนมันดีนะคะ ให้มีสาระการแสดงไม่หันหลังให้ประธานก็คือกองไฟอยู่นี่หันหน้าให้ประธานนะคะไม่ใช่หันหลังให้ประธาน นะคะไม่ใช้อาวุธจริงนะเล่นจับยาบ้าสั่งเอาปืนมาพร้อม ยิ่งเลยต้องย้ำนะคะต้องย้ำลูกเสือเรา ส่วนมากเด็กจะเล่นอะไรรู้ไหมคะเด็กเล็กๆฟันดาบเป็นบ่ ฟันดาบกับยิงปืนแก๊ปใช่ไหมคะ สู้กันตัวสู้กันพม่ากับไทยสู้กันโลด นะคะให้ระวังอย่าใช้ของจริง นะคะ แต่ว่าบางครั้งเราใช้ไม้ทำใช่ไหมคะเช่นดาบเนี่ยใช้ไม้ทำก็ต้องดูไม่ใช่ว่าทำแหลมๆนะคะอาจจะเอากระดาษแข็งมาเป็นไม้ก็ได้นะอย่าใช้อาวุธจริงนะคะ เวลา หมู่ สีนี้เขาแสดงเราไม่ต้องไปซ้อมนะคะรบกวนเขาเห็นเขาแสดงอุ้ยแสดงดีซ้อมเขาแสดงบ่มึงเขาพัดซ้อมเจ้าของอย่ารบกวนหมู่อื่นนะคะไม่ดื่มของมึนเมาไม่สูบบุหรี่รุ่นนี้ไม่มีใครสูบสักคนในบุหรี่ดูหน้าตา เพราะว่าเดินผ่านมาไม่ได้กินบุหรี่ เนี่ยไหนผู้ใดสูบนั่นแต่ผู้เป็นตาฮักเด็กหน่อยลูกเสือสำรองเขาบ่สูบตัวยา กินแต่นม หมดแล้ว นะคะ รู้แล้วใครจัดกองไฟใครจัดสถานที่ขบวนแห่พุ่มสลากพวงมาลัยไม่อย่างอีกบ่กี่ขาดตกมีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรบังอาจถามไหมคะ ไม่กล้าอุ้ยถามโลด ว่าจะเป็นว่าเห็นยังไผได้น่ะ ได้อยู่หรอกเนาะเดี๋ยวก็ไปตามขั้นตอนนะเพียงแต่ว่าท่านเตรียม เพลงประจำหมู่นะคะพร้อมท่าประกอบแล้วก็เรื่องที่จะแสดงการแต่งกายให้ถูกตามเนื้อเรื่องแต่ไม่ต้องขออนุญาตไปเช่าชุดนะคะ ไม่ต้องขออนุญาตไปเช่าชุดนะคะลูกเสือเราทำอะไรให้มันเรียบง่าย นะแต่พอเป็นง่ายเกินไปนักเรียนกับชุดนี้ครูกับชุดนี้จักผู้ใดเป็นนักเรียนจักผู้ใดเป็นครู นะคะแต่ไม่ใช่แต่งจนเลิศเลอไปเช่าชุดไม่ต้องนะคะเรียบง่ายแล้วก็ประหยัดนะคะ หมดแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเรื่องที่3นะคะเรื่องเกี่ยว